สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปที่2หลังจากที่มาถึงที่นาลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะ
ย่ากินข้าวไปค่ะ
ย่าพามานะครับ นะเมื่อตอนเช้าก็ปู่พองมาใช่ไหมครับขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะ
กินนมย่ากินนม
ตอนบ่ายนั้นย่าพามากับอาแหม่มนะฮะ
เอาเลยยังงา
กินแล้ว
นู่นนะอาแหม่มอยู่นู่นนะฮะ
กินโลกให้ยาก
กินโลดกินโลด
จ้า อยากกินน้ำเย็น
ตอนนี้ย่าพาก็นั่งกินขนมนะฮะ
ผู้ใดกินกับผู้นั้นอิ่มตัวย่า แม่นค่ะ
ปูคือนางสูงอะปู
นู่นนะอาแหม่มนะฮะ
สงสัยปูสิอยากโชว์พาอยากขี่รถมั้ง
<laughs>
กอดเอวกันมาต้อง กอดแอวรถ สร้างว่าเดือยหญ้าเว้า
ฮะ เสียด
หิวกิน
เสียดเสียดค่อยเธอค่อยซื้อเสียสุงวด
เข็ดไหม
ไม่เข็ดครับ
อ่ะ
ลงทุนมาเยอะต้องเอาคืน
โอ
เลขท้ายสามตัวนี่313มันออก
้
มันบอกอยู่ว่ามามือนี้
213 เมื่อกี้
เออ มันบอก เมื่อวานมาบอกแม่บ่จัก
อืม
เมื่อวานนี้เพิ่นลักมากินปนเขียดตัวอย่าง
โอ้
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักว่ามีปนป่าเพิ่นก็เลยกินข้าวมาจากบ้านเพิ่นว่า
สวยมาก โอ้โห
อะไรลง
แปล
ขนาดคักขนาดปู
มันจะอยากไว้กอกๆอยู่แล้ว
ไปสันปูไปกกอกไปก้านเขียด
<laughs>
ไปบ่ผมสิพาเมื่อ ไปเมื่อบ่
เมื่อนอนจะคืนเนาะไปก้านเขียดไหม
จะฝ่ามาเด้อภายในเวลานี้
เหลือไก่จังเลยมา เหลือแต่โรงเรียน
อะไรบ่ท่านมาบอก
ยังเขาสิมามื้อนี้ล่ะ
ไผ
อะไร
เด้อพุ่นละจังสิฮอด
ไปอะไร
ต่อ
ตัวกระปะอ่อนกระปะอ่อนแน่ตัว
ห่วย
ปลาแหล่บ่มาบ่ไผว่าปลา
เรียก
เอาค่อยติดเอิญแนวนี้เนาะ
แหล่
เรียกป้าออน
เดี๋ยวมาทวงอีกแล้วย่าทองอ่ะ
ยัง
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 โอ้
เพิ่นจักตอกอยู่นะ
เพิ่นจักตอกอยู่
ติ๊บของผู้ใด
ติปละเดือนเนาะงานเนาะ
ของผู้ใดผู้ใดสั่ง
ถุงเงินถุงทอง
เอา
ผู้ใดสั่ง
ได้ผู้ใดเนี่ยล่ะ
หืม
ได้ผู้ใดเนี่ยล่ะ
ได้ยัง
ที่เขา
ก็ได้ให้บ้านนอกดิ
ได้ละบ่
ได้แล้ว
ได้แล้วขอบคุณพัน
บ่
มันก็ใส่เงินบาทคือกันได้ล่ะ หน่อยอ่ะ อย่าพาไม่รู้มันอยากเป็นลูกเคยหนูเฮ็ดจังได
อ้าว
อ้าว
จะได้แล้วบ่นี่
อยากเป็นแกแหงตัวเนาะ
<laughs> เออ
แห้งดีแล้ว เออ
มันเป็นเบาๆหยัง
จะเป็นผู้ใดเจ้าก็ถาม
ไว้เฮาสิได้เงินถือเลข แล้วเขาก็มาขอตัวเป็นลูกเขยเนาะ
แต่งเอาเด้อ
มาแต่งเอาเนาะปูถือเลข
โอ้ปู่บอกว่าจะได้สีอนุต้องแต่งเอานะ
แต่งเอาถือเลขซะก่อน
มื้อนี้ไม่ยิ่งได้แต่งกันค่ะ
<laughs> ยุคสมัยเปลี่ยนนะปู่ <laughs>
แต่ จักมือใดสิได้แต่งบัดนี้
จักแล้ว
มือถือ
ชาติหน้า
แต่ย่
เลข
ชาติหน้าแล้วคือ
มือถือเลขละ
200ไก่หน่อยสองตัวบ่ 200ไก่หน่อยสองตัวได้บ่เนาะ
ไก่หน่อยก็ไก่หน่อยแถวว่องที่สิหาได้
ห่วย ไก่หน่อยบ่มีแขวพุ่นแล้วสิว่าหยังซ้ำแขววองเนี่ยนี่
ก็เลยในความฝันก็เลยพูดต่อ พูดต่อคล้ายๆว่าฝันแบบ
คนหอดบ่มากินปนปลาคอมาเนี่ย
มาหาได้กินมันแล้ว มันพักแล้ววะ กินข้าวหนาดอกแล้ววะ
อืม
แม่งไว้แล้วก็กิน
ำ บ่ให้มันแล่นลงหุ่นได้บ่รถ
บ่
มันมาหอด
ขาก็ลอยเนาะของโตเนาะ
น้อง ฮะ
ขาลอยเนาะ
แม่นลืมแล้ว
กันซื้อใหม่261 บาท
ซื้ออยู่โรบินสันบ่อยู่ในลาซาด้า
บูรีลาซาด้า
ซื้อได้มันใหญ่โพดมันใหญ่โพดน่ะ
บ่ใหญ่แล้ว
ย่าพาเขามาถึงก็ไม่รีรอถามหาลูกสะใภ้ดู
ฮะ
เก้านู่น
แล้วยัง
เก้าแปดเก้า
นั่นละยางไปไกลอยู่
ยาวอยู่
นายโพธิมาไม่กี่วันทำไม ดำขนาดนี้อ่ะนายโพธิ
ใจว่าเขาเจ้างามแต่
เดี๋ยว
ที่ผมซื้อพริกมา
ผมดำอยู่ครับ
โอ้
ปูจำได้ไหมพริกของใครโอ้ยของยาผ้า แล้วก็จื้อได้บอกพริก
เขาคือหน่วยมันบ่
จื้อหน่อยอีกโอ้ย
หน่วยมันอ้วนเลย
คักขนาดเลย
ติดเสื้อมัน เคยหันกล้องไปทางไหมเขาสิข้านปิดดู
เอา
หันกล้องไปทาง
เอาคนละมุมนี่แหละคนเบิงดี ตอนนี้ย่าก็อยู่หน้าจอนะครับ
เมื่อจะโมงได้ เมื่อจะโมง
หาแต่มาถามเวลาเมื่อแล้วหอก็มา
จักแล้วเอาหนึ่งทำเมื่อยาม
บ่
ผัดมาแล้วบัดนี้
เมื่อทันบ่หรือบ่
เอาปูกลับลักกลับแล้วบ่บัดนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วพยากร
ต้อง
ถาม
เมื่อ
ถาม
เบิ่งจักข้าวบ่พอหานาทีเลยนี่
ซูเปอร์คนแล้ว ถามซูเปอร์คนถูกแล้ว
รถเรือไปรออยู่
ถ้าเห็นยามาแล้วก็สิว่าบ่มี แล้วเราเมื่อบ้าน
ชิบเจ้านอนอยู่บ่
บ่
ไปนอนใส่
นอนบัดบ้าน
ห้องไร่
ห้อง
ขายของ
FC บอกมาว่า
ห้องไร่
พี่เสือเจอนายโพธิแล้วหรือยัง
มองเขารับ
บรม
ให้นายโพธิพาไปดูบ้าน
ซื้อเขา
อยู่ใกล้ๆ
เช่า
ตีบังคับเตต้าที่แขก
โรงเรียนเรือข้ามนั่นจ้ะ เออทางเขาคุณละคำ
ดื่มเพื่อสุขภาพ
กี่โมง
ร้านยังมือจำบ่ได้
น้ำเย็นน้ำเย็น
เจล
ตอนเย็นเนาะนะตอนเย็นเราจะไปดูบ้านเช่านะตอนเย็นนะครับผม
โอ้ยผู้สาวอะไร โอ้โห
โอเคนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ
คือเก่าอ่ะเห็นตีนรถ
เอาไปแล้วบ่
มาทีหลังแต่ไปก่อนนะครับ
ย่า
ก็ไม่ได้สต็อป
ถ้าถึง 8 นาทีในบรรดาแถวนี้เขาจะหายไปจากย่าเลยนะ
ย่าไม่ต้องสงสัย
เตรียมไปนะย่า
เพราะว่าครบ8 นาทีแล้วก็จะกระจัดกระจาย
ย่าเอาย่ากินหน่อยย่ากินหน่อย กิน
ย่ากินน้ำเย็นๆก่อน
ย่ากินบางแงะนี่ไม่ใช่บางเงาะนะบางแงะ
เอาหลอดย่าหาย
โอ้ยอิ่ม
ทำไมถึงเรียกบักแงะ
ไปเลยหลอด
บางแงะคือนี่ย่าดูบางแงะนี่เคยเห็นไหม
พี่มีทำไมเรียก
โอ้ยมังแง
มันจะมีเนื้อหรือ
มาแงะ
แงะดิเพราะว่ามันลูกเล็กถ้าบางเงาะมันต้องลูกใหญ่
เปล่า แล้วมันจะมีเนื้อหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ที่เป็นบางแงะที่เขาคัดออกแล้วนะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ละขนมอะไรล่ะ
นี่เป็นเกรดคัดเกรด
คัดเกรด
คัดออก
โอเค โอ
แม่
อันนี้ไม่ใช่
เคนะ
หมักเมา
เงาะ
ย่า
ดกมาก
โรงเรียนนะคะ
เจอกันใหม่
เลยแม่
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
คลิปหน้านะครับ
นี่เห
คะ
แล้วอย่าลืมไป
รอบักเมาเหรอ
การนะคะของบริษัทมน
กดไลค์กดแชร์ช่อง
อ๋
โฮมนะ
ปู่ของย่าพาด้วยครับสวัสดีครับ
อ
ทีพีสกิน
ต้นบักเม่านะฮะหมักเม่านะฮะ
เจลล้างหน้าครีมอาบน้ำ
เนี่ยว่าหมักเมาดกมากเลย
เจอกันใหม่นะครับช่องมนโอมครับสวัสดีครับ
แล้วกินลูกเขียวหรือกินลูกดำหรือยังไงอ่ะ
กินได้หมดทั้งเขียวทั้งดำค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวซูมให้ FC ดูนะฮะหมากเม่านะครับนี่นะฮะ
ย่าเก็บมาใส่น้ำปลากินเลยบนหัวแอดไนอ่ะ
นี่ทุกคนดูนี่ FC นะดูนี่นะชัดเจนมากเลยนะลูกหมากเม่านะฮะ
ไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวเพิ่นตั้งค่าให้เอียนนะก่อน
นะคะย่าก็มานั่งเล่นนะคะกับ ลูกหลาน
ประมาณไหนครับ
อากาศก็ร้อนนะฮะ อบอ้าวเนาะ
นั่งฟังแต่ก็ยังจดว่าท่านอยู่
ยังดีที่ตรงนี้ยังมีต้นไม้ให้เรานั่งพัก
ใส่ชุดแดงมาเลย
ร้อนนะฮะ
สวย
ทอดเอาดีจังว่าเฮ็ดเจ้า
กินเงาะ
ออกเรื่อยๆไม่ยาก
ยายจะมาเบิ่งเฮ็ดบ่ครับ
อันนี้จักรยานใครเนี่ย
ของป้านี่มาสั้น
จักรยานนี่สีส้ม
โอ้ยจักรยานยาฮันนี่ แล้วเจ้าตัวอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้กอก
เจ้าตัวอยู่
เออใช่เมื่อวานแกไปกกอกนี่
ใช่เห็นลำ
ก็ไปรำอยู่ด้วยกัน
บอกเลยว่าจักรยานหายไปแล้วเหรอ
ยายฮันนี่
เราอยู่ข้างนึงอะไรอย่างเงี้ย
จักรยานคันนี้นะฮะ พี่เสือจะเอาไปจำนำนะครับหาค่าน้ำมันกลับกกอกนะฮะ
เจ้าของไม่อยู่นะ
เอาไปเข้าไฟแนนซ์พี่เสือ
<laughs> เจ้าของไม่อยู่เสียแล้วนะฮะ
ของไม่อยู่แสดงตัวนะคะ
ออกได้2 วันนี้กลับกกอกแล้วนะฮะ
ไม่เจ้าของไม่อยู่ก็แปลว่าไม่มีเจ้าของ
เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะให้แก้คุณหินขี่ไปไว้บ้าน
เออ <laughs> โอ้แล้วทำไมเพื่อนไม่เอาไปเก็บไว้บ้านอ่ะ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เขาขายจากย่าเลย
อ๋อเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้อ๋อ
หนูยัง
ยายฮันนี่เก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้จักรยานคันนี้นั่นเองนะก็เลยไม่ได้เอาไปไว้ที่บ้านเช่านะ FC นะฮะ
มันอยู่ในกระตุก
โอ้นี่นะฮะบรรยากาศความสนุกสนานของพวกเราที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะฮะมีย่าพานะฮะแวะมาเนาะนะครับ
คอนพลัสเบต้ากลูแคนนะคะกราบขอบพระคุณที่สั่งซื้อในนามช่อง
หนึ่งใบ
เช้าอ่ะ
อย่าลืมสั่งซื้อที่พีสกินนะฮะครีมเซรั่มเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำรวมถึง4บัคทอปพลัสเบต้ากลูแคนผ่านช่องเสื้อพาไปด้วยนะครับ
พี่เสือ